สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูปลาดุกนะครับ ปลาดุกที่ผมเลี้ยงตอนนั้นนะครับ ช่วงอายุ 3 เดือนผมไม่ได้ลงครับ เพราะว่ามีคนมาซื้อนะครับ แล้วก็ผมก็เหลือปลาแค่นี้นะครับ นี่ครับ ลงปลาลูกปลานะครับ วันที่ 10 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็ 20 กว่ากันยาก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ ตอนนี้ผมก็แยกไว้ 2 คู่นะครับ นี่ครับ ไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้มันผสมพันธุ์กันเองนะครับ คือผมผสมเทียมไม่เป็นนะครับ ก็จะลองดูครับ เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ผมก็ทำไม่เป็นนะ แต่ก็จะลองดูนะครับ นี่ครับ 2 คู่นะครับ ตอนนี้กำลังจะทำกระชังบกอยู่ครับ นะครับ พอดีมันมีเสาปูนนะครับ สี่เสา คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลยจะเอากระชังบกข้างหลังนะครับ นะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำครับ ดูครับ เขียวหมดเลยครับ จะมาลองเลี้ยงดูนะครับ แต่ถ้าใครมีความรู้หรืออะไรก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม